สนับสนุนโดย สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่ และไอคอนสยาม
ที่ผ่านมาพนักงานในบริษัทของคุณอีลอน มัสก์เนี่ยมักจะขึ้นชื่อเรื่องของการทำงานหนักนะคะ และเมื่อตอนนี้คุณอีลอน มัสก์ก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าของ Twitter ก็นำเอาวัฒนธรรมองค์กรแบบเดียวกันนี้แหละค่ะมาใช้งานกับพนักงานของ Twitter นะคะ ตอนนี้มีการปรับที่ทำงานให้กลายมาเป็นห้องนอนแล้วคุณผู้ชมพรั่งพร้อมไปด้วยอุปกรณ์นะมีทั้งตู้เสื้อผ้า มีรองเท้าใช้เดินในบ้านด้วย โอ้โห นี่เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนเลยนะคะ ว่าสงสัยพนักงานต้องทำการกันหนักจริงๆแล้วค่ะ เว็บไซต์ข่าว BBC ได้เผยแพร่ภาพนิ่งของพนักงานไม่เผยนามของ Twitter ที่ส่งมาให้และระบุว่า Twitter ได้เปลี่ยนห้องทำงานให้กลายมาเป็นห้องนอน ที่มีเตียงนอน 4-8 เตียงต่อชั้นทำงานนะคะ มีตู้เสื้อผ้า มีเครื่องซักผ้าด้วยเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็มีรองเท้าใส่ในบ้านค่ะ และคุณอีลอน มัสก์เจ้าของ Twitter ก็อาศัยอยู่ที่ตึกนี้เช่นเดียวกัน หลังจากเข้าซื้อบริษัท คาดว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งในแผนงานใหม่ของคุณมัสก์ที่ต้องการให้พนักงานทำงานหนักขึ้น แล้วก็นานกว่าเดิมด้วยค่ะ
โอ้ฟังประโยคแค่นี้ก็หนาวแล้วนะที่บอกว่าต้องการให้พนักงานทำงานหนักขึ้นนานขึ้นกว่าเดิมนะดังนั้นเกิดอะไรขึ้นค่ะหน่วยงานกำกับดูแลและตรวจสอบอาคารของนครซานฟรานซิสโกยืนยันว่ากำลังเตรียมเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะที่สำนักงานใหญ่ของ
ร้าว ค่ะ
Twitter ว่าใช้อาคารสำนักงานใหญ่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์หรือไม่เพราะว่าหาก Twitter ต้องการปรับปรุงอาคารให้เป็นที่พักอาศัยซึ่งก็รวมถึงอาคารที่ใช้เป็นที่พักชั่วคราวระยะสั้นเขาจะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดที่มันแตกต่างกันเพื่อให้ทุกคนสามารถใช้พื้นที่ดังกล่าวได้อย่างปลอดภัยแต่ว่าหาก
ค่ะ
Twitter ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของการใช้สอยอาคารก็จะออกประกาศแจ้งเตือนเรื่องละเมิดข้อกำหนดไปยัง Twitter ทันทีด้วยค่ะด้านคุณอีลอน มัสก์เองวิพากษ์วิจารณ์เลยนะ
ค่ะ
ทางการนครซานฟรานซิสโก มาหาเรื่องเล่นงาน Twitter หรือเปล่านะคะที่มาจัดเตรียมเตียงนอนให้แก่พนักงานเนี่ยเขาบอกว่าป้องกันความเหนื่อยล้า
เขาหวังดีแท้ๆนะ
ทำงานหนักแล้วบางทีก็ไม่ต้องเดินทางก็ได้ก็นอนไปเลยที่นี่
ค่ะ
เอ๊ะบางมุมถ้ามองเป็นพนักงานฉันก็ไม่ได้อยากต้องการความสะดวกสบายอยากทำงานที่มันพอดิบพอดีแล้วก็กลับบ้านไปพักผ่อนดูแล้วมันจะดีกว่าไหม
ใช่ ค่ะฉันอยากนอนที่บ้านมากกว่านะคะหลายๆคนคิดอย่างนั้นอะ
ดูสิมันสบายไหมล่ะน้องไม่น่านะ
นั่นล่ะค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะส่งสัญญาณชัดเจนมาจากฝั่งคุณอีลอน มัสก์แบบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ